หนังสือที่ชื่อ สวรรค์มีจริง เล่ม สอง หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ Here and Hereafter
ครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เอ่อค่อนข้างพิเศษนะครับ เพราะเขาอ้างว่าเนื้อหาเนี่ยมาจากการสื่อสารโดยตรงเลย
อ๋อ
จากบาทหลวงโรเบิร์ตฮิวจ์เบนสันที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วท่านสื่อสารมาทำไมเหรอคะ
คือตามที่หนังสือบอก ท่านอยากจะมาแก้ไขความเข้าใจผิดบางอย่าง ที่ตัวท่านเองเคยสอนไว้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เกี่ยวกับชีวิตหลังความตายพอท่านไปประสบพบเจอด้วยตัวเองในโลกทิพย์ก็พบว่าเออมันมีส่วนที่ไม่ตรงอยู่เลยอยากสื่อสารผ่านคุณ Anthony Borgia เพื่อแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ
อ๋อ น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นวันนี้เป้าหมายของเราก็คือ จะมาลองสำรวจประเด็นหลักๆ ที่น่าสนใจจากหนังสือเล่มนี้กันเนาะ เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าโลกทิพย์กับกายทิพย์ว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยครับ
เริ่มจากเรื่องแรกเลยดีไหมคะ ที่ว่ามีวิญญาณบางส่วนยังผูกพันกับโลกนี้อยู่
ครับครับ หนังสือเขาเล่าว่ามีวิญญาณไม่น้อยเลยนะครับ ที่พอเสียชีวิตไปแล้วก็ยังไม่ได้ไปไหน ยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆโลกมนุษย์นี่แหละ
เพราะอะไรเหรอคะ
ส่วนใหญ่ก็เพราะความผูกพันหรือความยึดติดบางอย่าง อาจจะเป็นห่วงคนข้างหลัง หรือยังติดใจในทรัพย์สิน หรือเรื่องราวบางอย่างอยู่ เลยยังไม่ยอมเดินทางไปสู่ภพภูมิใหม่นะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆ หนังสือเขาก็เตือนไว้นะครับว่า การที่เราเศร้าโศกเสียใจ คร่ำครวญหรือพยายามติดต่อกับผู้ที่จากไปมากๆ เนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด
อ้าวทำไมล่ะคะ
คือมันอาจจะไปเหนี่ยวรั้งเขาไว้ทำให้เขาก้าวต่อไปได้ยากนะครับ สิ่งที่ดีกว่าอาจจะเป็นการส่งกำลังใจ ส่งบุญกุศล อวยพรให้เขาไปสู่สุคติ ไปในภพภูมิที่ดีขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนความอาลัยของเราก็มีผลกับเขาได้เหมือนกันเนาะ แล้วที่พูดถึงวิญญาณร้ายล่ะคะ อันนี้น่ากลัวไหมคะ
เออคำว่าวิญญาณร้ายในที่นี้ เขาอธิบายว่าเป็นวิญญาณที่ถูกครอบงำด้วยกิเลส หรือสัญชาตญาณดิบมากๆ จิตใจค่อนข้างมืดบอดนะครับ
ค่ะ
พวกนี้ก็จะท่องเที่ยวไปในที่ที่ไม่ดี ที่อโคจรต่างๆ คอยหาพลังงานด้านลบ หรือบางทีก็พยายามชักจูงคนที่จิตใจอ่อนแอ หรือมีแนวโน้มคล้ายๆ กันให้ทำเรื่องไม่ดีไปด้วย
แล้วเราจะป้องกันยังไงได้บ้างคะ
หนังสือแนะนำว่าต้องรู้เท่าทันครับ คือต้องมีสติ รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็ใช้พลังจิตที่เข้มแข็งของเรานี่แหละ ปฏิเสธ หรือขับไล่พลังงานด้านลบพวกนั้นไป
การรู้เท่าทันนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ แล้วการอยู่ร่วมกันในโลกทิพย์ล่ะคะ เป็นแบบไหน เหมือนสังคมมนุษย์ไหมคะ หรือว่าต้องอยู่กับครอบครัวเดิม
ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปครับ คือการรวมกลุ่มกันในโลกทิพย์เนี่ย หลักๆเลยจะขึ้นอยู่กับระดับภูมิธรรม หรือระดับจิตวิญญาณที่ใกล้เคียงกัน ความสนใจหรือความผูกพันทางใจที่สอดคล้องกันมากกว่า
อ๋อ ไม่ใช่แค่เรื่องสายเลือดหรือความสัมพันธ์ทางโลกอย่างเดียว
ใช่ครับ ความผูกพันแบบเดิมๆ อย่างพ่อม่าลูก สามีภรรยา ก็อาจจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาในโลกทิพย์ได้เหมือนกัน แล้วถ้าถึงเวลาที่ใครคนใดคนหนึ่งต้องพัฒนาไปสู่ภพภูมิที่สูงกว่า ก็จะเข้าใจและยอมรับได้โดยไม่มีความขุ่นเคืองใจกัน
หมายความว่าแม้จะไปอยู่ในโลกทิพย์แล้วก็ยังมีการพัฒนาตัวเองต่อไปได้อีก ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจบแค่นั้น
ถูกต้องเลยครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือวิญญาณจำนวนมากในโลกทิพย์เนี่ย ก็ยังคงพยายามฝึกฝน ขัดเกลาจิตใจตัวเอง ให้ประณีตให้สูงส่งขึ้น เพื่อจะได้เลื่อนระดับภพภูมิของตัวเอง
เหมือนที่เราเคยได้ยินว่าเทวดาก็ยังต้องฟังธรรมอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ การศึกษาธรรมะหรือหลักความจริงขั้นสูงต่างๆ ก็เป็นส่วนสำคัญของการพัฒนานี้ แล้วในทางกลับกันนะครับ วิญญาณที่อยู่ภพภูมิสูงๆ ก็อาจจะลงมาช่วยเหลือแนะนำวิญญาณที่อยู่ภพภูมิต่ำกว่าได้ด้วย
โอ้โห ฟังดูเป็นระบบที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วลักษณะทางกายภาพล่ะคะ ทั้งตัวโลกทิพย์เอง แล้วก็กายทิพย์ของคนที่ไปอยู่ตรงนั้น เป็นยังไงบ้างพอจะอธิบายให้เห็นภาพได้ไหมคะ
ครับ โลกทิพย์นี่มีหลายระดับชั้นมากๆเลยครับ ตั้งแต่ภพภูมิที่เอ่อคล้ายๆนรก คือมีแต่ความทุกข์ทรมานมืดมน
ค่ะ
กายทิพย์ในภพภูมิแบบนั้นก็จะดูน่าเกลียดน่ากลัวตามไปด้วย แต่พอขยับสูงขึ้นมาหน่อย กายทิพย์ก็จะเริ่มคล้ายมนุษย์มากขึ้น อาจจะยังมีความต้องการความสุขคล้ายๆเดิมอยู่
อืม
แต่พอสูงขึ้นไปอีก ระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย กายทิพย์ก็จะยิ่งละเอียดประณีตมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องมีกิจกรรมเหมือนมนุษย์อย่างการกิน การขับถ่ายหรือการสืบพันธุ์
อวัยวะต่างๆก็หายไป
ใช่ครับ อวัยวะที่ไม่จำเป็นเหล่านั้นก็จะหายไปเอง ความสุขในชีวิตคู่ ถ้ายังมีก็จะเปลี่ยนไปเป็นมิติทางจิตใจ ทางความเข้าใจที่สอดคล้องกัน ไม่ใช่เรื่องทางเพศแบบโลกมนุษย์แล้ว
แล้วภพภูมิที่สูงสูงสุดล่ะคะ
อันนั้นหนังสือบอกว่า สูงมากๆ จนไม่มีผู้อยู่อาศัยที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อนเลยครับ
โห ฟังดูซับซ้อนแต่ก็น่าทึ่งนะคะ เหมือนจะมีหลักการสำคัญที่หนังสือเรียกว่าความจริงสามประการด้วยใช่ไหมคะ ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นแก่นสำคัญเลย ประการแรกคือเขาบอกว่า วิญญาณมนุษย์เนี่ยเป็นอมตะนะครับ ไม่มีการดับสูญ แล้วก็มีศักยภาพที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ค่ะ
ประการที่สองคือ สภาวะที่ค้ำจุนชีวิต หรือพลังงานชีวิตเนี่ยมันดำรงอยู่ทั้งภายในและภายนอกตัวเรา แม้ร่างกายทางโลกจะสลายไป แต่สภาวะหรือพลังงานนี้ยังคงอยู่ เป็นสิ่งที่ไม่รู้จักตาย
อืม
และประการที่ สาม ซึ่งผมว่าอันนี้น่าจะสำคัญมากๆ คือ เราทุกคนนี่แหละ เป็นผู้สร้างกฎเกณฑ์ และลิขิตชีวิตของตนเอง
หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าเราเป็นทั้งผู้กระทำและผู้รับผลของการกระทำนั้นๆ เอง ทั้งในทางดีและทางร้าย เป็นทั้งผู้ให้รางวัลและลงโทษตนเอง จากความคิดคำพูด การกระทำของเราเองทั้งหมดครับ
โห ประเด็นนี้เปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ คือเราต้องรับผิดชอบทุกอย่างที่เราทำหรือแม้แต่ที่เราคิดเองเต็มๆเลย ทั้งในโลกนี้แล้วก็ในโลกหน้าด้วย
ใช่เลยครับ
แล้วแล้วหนังสือได้พูดถึงทางออกหรือการหลุดพ้นจากวงจรชีวิตแบบนี้ไหมคะ
มีกล่าวถึงครับ เขาบอกว่าวิญญาณที่จะพัฒนาไปจนถึงจุดที่ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอีกเนี่ย คือผู้ที่เข้าใจสภาวะที่แท้จริงบางอย่าง
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น การเข้าใจสภาวะที่เป็นส่วนรวม หรือความเป็นหนึ่งเดียวกันของทุกสิ่ง การรู้เท่าทันธรรมชาติของมายา หรือสิ่งลวงตาทั้งหลายในจักรวาล พอเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน หรือในสิ่งต่างๆ มันก็จะค่อยๆคคลายลงไปเอง
เราต้องทำยังไงต่อคะ
ก็ต้องฝึกฝนปัญญาชำระจิตใจให้บริสุทธิ์มากๆครับ พอจิตบริสุทธิ์มันก็จะเหมือนภาชนะที่พร้อมรองรับปัญญาหรือความรู้แจ้งจากเบื้องบนได้ง่ายขึ้น การค่อยๆรู้ ค่อยๆละวางไปเรื่อยๆนี่แหละครับ คือเส้นทางสู่การหลุดพ้นจากสังสารวัฏหรือวงจรแห่งทุกข์นี้
สรุปนะจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้เกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะคะ เราก็ได้เห็นภาพรวมของโลกหลังความตายที่เอ่อมีมิติซับซ้อนมีหลายระดับชั้นมากๆ
ครับ
มีวิญญาณหลากหลายรูปแบบเลย ตั้งแต่คนที่ยังติดข้องอยู่กับโลกมนุษย์ ไปจนถึงคนที่รวมกลุ่มกันตามระดับจิตวิญญาณของตัวเอง
อืม
และที่สำคัญมากๆ คือศักยภาพในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง แม้จะอยู่ในโลกทิพย์แล้วก็ตาม รวมถึงหลักความจริง สาม ประการที่เน้นเรื่องความเป็นอมตะของวิญญาณ สภาวะแห่งชีวิต และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่เราเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง
ใช่ครับ ซึ่งผมว่าข้อคิดสุดท้ายที่น่าจะชวนให้เรากลับไปขบคิดกันต่อได้ก็คือ ประเด็นเรื่องเราทุกคนสร้างกฎเกณฑ์และลิขิตชีวิตของตนเองนี่แหละครับ
ค่ะ
ถ้าเราเชื่อหรือยอมรับแนวคิดนี้จริง ๆ จังๆเนี่ย มันจะส่งผลต่อวิธีคิด การใช้ชีวิตในปัจจุบันของเราตอนนี้เลยยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดมาก
จริงด้วยค่ะ หรืออาจจะมองไปถึงแนวทางการปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นที่หนังสือเสนอก็ได้นะคะ อย่างการทำความเข้าใจสภาวะรวม การรู้ทันมายา การทำจิตให้บริสุทธิ์
ครับผม
สิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่การหลุดพ้นจริง ๆ ในทางปฏิบัติได้ยังไง ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้แต่ละคนได้ลองไปค้นหาคำตอบ ในมุมของตัวเองกันต่อไปนะคะ
ครับ น่าสนใจมากๆครับ